เป็นการเขาเรียกว่า Continental Futsal Championship 2002 นะครับ โดยที่ทีมเชิญทีมทั้ง 6 ชาติมาร่วมแข่งขันตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 16 กันยา ซึ่งก็อยากจะเรียนเชิญให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศมาร่วมชมเปิดสนามที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับ ส่วนสำหรับการเตรียมทีมนั้นทางโค้ชเซซ่าได้คัดเลือกนักฟุตซอลมือเก่งๆและแต่ละสโมสร ครั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบคุณประธานสโมสรต่างๆ ที่ส่งนักเตะ ซึ่งเป็นนักเตะชั้นเยี่ยมที่เขาเลือกมาแล้ว โค้ชเขาตัดสินใจอย่างไร ทางทีมบริหารก็ตัดสินใจตามนั้น เราไม่ก้าวก่ายนะครับ การเตรียมทีมคือความพร้อมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ความฮึกเหิม และก็อยากจะปลูกจิตสำนึกนักฟุตซอลทุกคนว่าเล่นด้วยจิตวิญญาณด้วยหน้าที่ด้วยหน้าที่และจิตวิญญาณด้วยหัวใจด้วย แล้วก็เล่นด้วยเพื่อธงชาติไทย เพื่อคนไทยทั้ง 70 ล้านคน ไม่ใช่เล่นเพื่อหวัง เงินทองไม่ใช่ เล่นด้วยจิตวิญญาณความเป็นชาติไทยเนี่ยมันยิ่งใหญ่ เห็นคนไทยทั้ง 70 ล้านคนกำลังเวฟมือในการที่จะให้กำลังใจพวกเรา ก็ต้องขอบคุณน้องๆสื่อมวลชนที่ กระจายข่าวกันออกไปให้เชิญชวนให้คนไทยมาชมให้กำลังใจทีมชาติไทยให้มากๆครับ
เรื่องของการอัดฉีดเอเชียนคัพพี่ตอนนี้ เป็นไงบ้างครับ
เอเชียนคัพเนี่ยก็มีผู้ใหญ่ใจดีบริษัทที่ไม่ได้ต้องการหวังผลประโยชน์ใดๆให้โดยไม่หวังอะไรเลยนี่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณ หลายท่านดร.ลลิสาจงบารมีอดีตทูตวัฒนธรรมและกลุ่มเพื่อนนะที่มีความตั้งใจและมอบ อยากอัดฉีดให้แล้วก็อย่างกลุ่มประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยออยล์คุณวิรัตน์เอื้อนฤมิตรนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยออยล์จำกัดนะครับที่จะมอบ อัดฉีดนะครับแล้วกับคุณเสถียรนะครับประธานคาราบาวแดงก็ มอบที่จะมอบ อัดฉีดมาให้ใน ชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งชิงแชมป์เอเชียเนี่ยจะทีมยักษ์นำชั้นนำของเอเชียที่คูเวตตั้งแต่วันที่ 27 นะครับถึงวันที่ 9 ตุลาคมปีนี้ก็เชิญชวนพี่น้องคนไทยให้กำลังใจทีมชาติไทย ซึ่งเป็นทีมในชั้นนำในเอเชียที่จะไปแข่ง เราหวังไว้ที่จะเข้ารอบลึกๆ จะทำเซอร์ไพรส์ทำในสิ่งที่คนไทยคิดว่าหลายคนว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่จะเป็นไปได้ ในประวัติศาสตร์ ที่ผมพูดอย่างนี้เหมือนกับลิทัวเนียเราทำได้ ในสิ่งที่คิดคนอื่นเราคิดว่าเป็นไปได้ นั่นก็คืออยู่ที่ความตั้งใจความมุ่งมั่นกำลังใจของน้องฟุตซอลทุกคน ซึ่งเขาสู้เข้ามาเนี่ยบางทีบางคนขี่จักรยานมามอไซค์มานะสิ่งเหล่านี้มันมีคุณค่าที่สุดแต่ละคุณจะเป็นตัวแทนของชาตินะ